สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานสายรัดมือโยก สายรัดก๊อกแก๊ก สายรัดโพลีเอสเตอร์นะคะ จะเรียกยังไงก็ว่ากันเลย อันดับแรกนะคะ จะต้องโยนสายด้านยาวไปเกี่ยวกับข้างๆของรถ ซึ่งตัวหัวเกี่ยวเนี่ยจะเรียกว่า Double J Hook นะคะ เหมือนตัว J สองตัวที่มาติดกัน หลังจากนั้นนำสายด้านที่ไม่มีตัว Double J Hook นะคะ เสียบเข้าไปตรงกลางอย่างที่วิดีโอให้ดูเนาะ แล้วก็ดึงให้แน่นปึ๊บ ใช้มือนะคะ โยกขึ้นโยกลงจนรู้สึกว่ามันแน่นมากแล้ว เหมือนไม่มีแรงจะโยกต่อได้เลยนะคะ
แล้วก็โยกขึ้นโยกลง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันตึงแล้วอ่ะ
ก็คือเอาให้สุดแรง
ค่ะ อย่างที่พี่แก้วพูดนะคะก็คือต้องเอาให้สุดแรงเลยทีเดียว
อ๋อโอเคค่ะ
หลังจากนั้นเราก็มาพับสายนะคะ ตามความยาวที่ต้องการเพื่อที่จะเก็บปลายไม่ให้ปลิวไปกับลมค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานสายรัดมือโยกอย่างง่ายนะคะ หลังจากนี้เราจะมาดูวิธีการถอดสายรัดมือโยกกันค่ะ
ดึงตัวนี้
อ่า
เราจะดึงตัวข้างในนะคะ และจับโยกขึ้นจนกว่าจะได้ยินเสียง นี่แหละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆรูดออกมาเพื่อนำสายที่ยาวกว่าออกมาจากหัวรัด วิธีการเก็บสายรัดนะคะ ก็คือโยนสายข้ามรถไปเลย หรือว่าจะดึงจากอีกด้านหนึ่งเพื่อม้วนเก็บค่ะ วิธีการม้วนเก็บนะคะ ไม่ว่าจะเอาหัว Double J Hook อยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกแล้วแต่สะดวกตามผู้ใช้งานเลยค่ะ เก็บให้เรียบร้อย พร้อมกับหัวรัดก๊อกแก๊กนะคะ หรือว่าหัวรัดมือโยกก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ขอบคุณพี่แก้วและทุกๆท่านที่ดูจนจบค่ะ